อาการอาเจียนนะคะ หมายถึงการที่มีการหดรัดตัวของกระเพาะอาหารทำให้บีบเอาอาหารแล้วก็น้ำย่อยจากกระเพาะอาหารเนี่ยไหลย้อนออกมาทางปากนะคะ ซึ่งอาจจะมีอาหารหรือไม่มีอาหารก็ได้ หรืออาจจะมีอาการคลื่นไส้หรือไม่มีอาการคลื่นไส้ร่วมด้วยก็ได้นะคะ โดยที่อาการอาเจียนเนี่ยสามารถพบได้มากถึงร้อยละสี่สิบของผู้ที่ได้รับเคมีบำบัดในสูตรนี้นะคะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอาการอาเจียนระดับไหนที่เราสามารถจัดการได้ แล้วก็ระดับไหนที่ควรไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสี่ระดับค่ะ โดยในระดับที่หนึ่งนะคะ ก็คืออาเจียน หนึ่งถึงสอง ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ระดับที่สองนะคะ ก็คือมีการอาเจียน สามถึงห้า ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ระดับที่สาม คืออาเจียนมากกว่า หก ครั้งใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลแล้ว เพื่อให้ได้รับสารอาหารที่เพียงพอนะคะ ส่วนระดับที่สี่ ก็คือเลยระดับที่สามไปก็แนะนำให้ไปโรงพยาบาลเลยนะคะ